ตามต่อเรื่องของการแถลงของทนายความบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้หลังจากที่แถลงเสร็จสิ้นก็เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะคะเมื่อวานนี้ทีมทนายก็ไปที่นี่ด้วยไปที่คณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช
ครับ
นำเอกสารที่แถลงเมื่อวานนี้เนี่ยแหละที่มีเส้นเงินต่างๆรวมไปถึงนำข้อมูลของฝากฝั่งพลตำรวจตรีนำเกียรตินะคะที่มีการพูดถึงในที่แถลงข่าวเนี่ยนำไปมอบให้กับปปชด้วย
อา ครับ
เนี่ยนะคะโดยมีการระบุเลยว่าเป็นเนื้อหาหลักฐานต่างๆที่พูดไว้ในที่แถลงข่าวรวมไปถึงอักษรย่อผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆด้วยนำไปยื่นตรวจสอบให้ชัดเจนทนายณัฐวิทย์บอกค่ะว่าอย่างข้อมูลที่พลตำรวจตรีนำเกียรติออกมาบอกนะว่ามีตัวอักษรย่อในพลตอเต่าเส้นเงินไปเชื่อมโยงกับคนใกล้ชิดรวมไปถึงตำรวจหญิงอีกสองนายด้วยข้อมูลที่พลตำรวจตรีนำเกียรติชี้แจงกับสื่อมวลชนทนายณัฐวิทย์บอกว่าจริงๆก็นำข้อมูลนี้มายื่นให้ปปชตรวจสอบด้วยจะได้ไต่ไต่สวนหาข้อเท็จจริงของเส้นทางการเงินไปเลยรวมไปถึงอยากจะให้ปปชตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบถึงอำนาจของการสอบสวนคดีด้วยย้ำนะว่าสำนวนคดีของคุณพิมพ์วิไลหรือสำนวนคดีที่เกี่ยวกับเว็บพนัน บี เอ็น เค Master ยังไงก็อยู่อำนาจของปปชค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยได้มอบหมายให้ทีมทนายความ มายื่นต่อปปช ตามกรอบตามที่ได้แถลงข่าวไว้ ประกอบกับ รายการที่พลเอกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย ประสงค์ที่จะให้มีการตรวจสอบด้วยก็ มีรายชื่อบุคคลตามที่พลตำรวจตรีนำเกียรติ ได้ระบุภายหลังจากที่ ทีมทนายความได้แถลงข่าวไปแล้วนะฮะ ครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงอย่างไร
ผู้สื่อข่าวยังถามด้วยนะคะเป็นคำถามเดียวกับที่ถามตอนแถลงเลยว่าหมายเรียกครั้งที่หนึ่งที่มีการเรียกบิ๊กโจ๊กไปรับทราบข้อกล่าวหาวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี้ยทางทีมทนายว่ายังไงทีมทนายก็ระบุเหมือนเดิมเลยบอกยังไม่ทราบรายละเอียดคงต้องไปคุยกับบิ๊กโจ๊กอีกครั้งหนึ่งเพราะสิ่งที่ได้รับมอบหมายมามันเป็นคนละส่วนที่ทำตรงนี้ก็คือมีการแถลงข่าวแล้วก็มายื่นเอกสารตามหน่วยงานที่ต้องการให้มีการตรวจสอบกลุ่มอักษรย่อที่มีการพูดถึงทีนี้นักข่าวก็เลยถามต่อถ้าเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาบิ๊กโจ๊กไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วท้ายที่สุดมีการออกหมายเรียกครั้งที่สองล่ะทีมทนายจะทำยังไงต่อไปทนายอีกหนึ่งท่านอย่างทนายวราชันก็บอกค่ะว่าเป็นหน้าที่ของทีมทนายความที่จะให้คำปรึกษากับบิ๊กโจ๊กแต่ขอไม่บอกรายละเอียดเพราะว่าต้องดูก่อนว่าทางคณะพนักงานสอบสวนจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปหรือเปล่าเพราะก็ยังย้ำแหละว่าไม่น่าจะมีอำนาจสืบสวนสอบสวนแล้วและบิ๊กโจ๊กก็ยื่นหนังสือให้ปปชตรวจสอบแล้วแต่ถ้าเกิดพนักงานสอบสวนยังคงสอบต่อไปและไปกระทบกระทบสิทธิ์บิ๊กโจ๊กทนายความก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแล้วก็มีการยืนยันด้วยนะว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนะคะไม่ได้เป็นการประวิงเวลาค่ะ
ทางของทีมทนายความเนี่ยนะครับมีแนวทางในการ ให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะให้ข่าวได้เพราะต้องดูก่อนว่า ทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยเขาจะดำเนินการต่อไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีการออกหมายมาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยดูกันอีกทีนึงครับทางทีมทนายความมีแนวทางไว้หมดแล้วครับ
ครั้งนี้การเป็นประวิงเวลาไหมหรือรอให้สองครั้งก่อน
ไม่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 ครับผมคือทางทีมทนายความมีแนวทางชัดเจนอยู่แล้วครับเรื่องนี้ ครับให้ถึงเวลาก่อนแล้วจะดำเนินการเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับผมรอดูดีกว่า
ทนายความมีแนวทางชัดเจนแล้วก็บอกทิ้งท้ายกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าบางรายละเอียดเนี่ยก็มีการขอให้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนออกมาแถลงด้วยเหมือนกันแต่บางเรื่องก็จะเป็นทีมทนายความแต่ที่ผ่านมาทางทีมทนายความมีความเห็นมาโดยตลอดค่ะว่าคดีมินนี่สน.เตาปูนหรือว่าเว็บพนัน บี เอ็น เค Master เนี่ยมันเป็นเส้นทางการเงินที่เกี่ยวพันกันกับผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าตัวพยานหลักฐานเองก็อยู่ในคดีหลักก็เป็นคดีมินนี่ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กและทีมทนายความเห็นตรงกันเลยว่าตามหลักกฎหมายพอเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันอำนาจการสอบสวนไต่สวนย่อมเป็นอำนาจของปปช.ในการทำหน้าที่ไต่สวนหาข้อเท็จจริงส่วนพนักงานสอบสวนจะทำยังไงอันเนี้ยก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะคะ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่ปปช.แล้วปรากฏทนายความบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ไปต่ออีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลไปที่นี่ครับที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ไปยื่นหนังสือกับทางนายกรัฐมนตรียื่นหนังสือถึงนายกนะฮะถามว่าต้องการอะไรต้องการให้ตรวจสอบครับว่าคณะพนักงานสอบสวนในคดีพนันออนไลน์ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือไม่และขอให้ทางนายกรัฐมนตรีฮะแต่งตั้งผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบจากบุคคลภายนอกที่เป็นกลางนอกจากข้าราชการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมเรียกได้ว่านอกจากแถลงข่าวแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังไปทั้งปปช.และไปถึงทำเนียบเลยนะฮะ
ค่ะ